แล้วอเมริกาขาดดุลการค้ารุนแรงมากทำไมแล้วดอลลาร์ทำไมมันแข็งก็เครดิตเขาดีไงครับ
อืม
คนอเมริกาทุกคนตอนนี้รวยขึ้นมามากๆจากเงินที่รัฐบาลแจกให้กำไรจากการเก็งกำไรในหลายอย่างทำให้เขารวยขึ้นมากๆนะครับ
อืม
ในฝั่งของอเมริกาไม่ต้องไปห่วงเขาเขาขึ้นดอกเบี้ยรัวๆๆๆๆๆๆอย่างเดียวเหตุผลที่เขาขึ้นดอกเบี้ยได้ก็คือหนึ่งเศรษฐกิจเขามีความทนทานมากพอเศรษฐกิจเขาแข็งแกร่ง
อืม
คนอเมริกาทุกคนตอนนี้รวยขึ้นมามากๆจากเงินที่รัฐบาลแจกให้กำไรจากการเก็งกำไรในหลายอย่างทำให้เขารวยขึ้นมากๆนะครับในขณะเดียวกันน่ะคนไทยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมันขึ้นดอกเบี้ยตามไม่ได้
อืม อืม
เพราะเศรษฐกิจเรายังยังติดลมอยู่ที่การประชุมของกนง.รอบที่แล้วเนี่ยเขาเริ่มลดโทนเรื่องของเศรษฐกิจลงแล้วก็มาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อมากขึ้นสารภาพบาปแล้วว่ามองเงินเฟ้อผิดไปทีนี้พอมองเงินเฟ้อผิดไปก็ต้องมานั่งขึ้นดอกเบี้ยแปลว่าสิ้นปีนี้เราจะเห็นดอกเบี้ยในประเทศเนี่ยอาจจะกลายเป็น
อืม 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 อืม
หนึ่งถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับมันไม่พอ มันไม่พอถ้าเทียบกับต่างประเทศที่เขาขึ้นอย่างเช่นในอเมริกาเนี่ยเขาขึ้นครั้งเดียวเนี่ย
อืม
ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่ากับเราต้องรอถึงสามครั้ง
อืม ๆ
ใช่ไหมฮะความต่างตรงนี้เนี่ยแหละที่มันอันตราย มันจะทำให้กระแสเงินเนี่ยไหลออกไปมากขึ้น กระแสเงินไหลออกไปมากขึ้นเกิดอะไรขึ้นค่าเงินบาทอ่อนค่าค่าเงินบาทอ่อนค่านำมาซึ่งเรื่องของการนำเข้าที่แพงขึ้นโดยเฉพาะการนำเข้าพลังงานเมื่อเทียบกับอะไรอีก การนำเข้าเทียบกับการส่งออกการนำเข้ามีมากกว่ากลายเป็นเราขาดดุลการค้าครับแล้วลองนึกภาพนะ ขาดดุลการค้าเสร็จปุ๊บเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น อันนั้นเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จากดุลบริการ ถ้าเอาดุลบริการมาบวกกับดุลการค้ามันก็ยังติดลบหนักอยู่ดุลบริการอาจจะดีขึ้นครับแต่ไม่เพียงพอที่จะไปช่วยดุลการค้ามันก็เลยทำให้ดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยติดลบเราลองนึกภาพครับคุณหนุ่ยถ้าเกิดเราเราจะคบหาเพื่อนเราเนี่ยเราไปเพื่อนเรามาขอยืมตังค์เราเพื่อนเราเนี่ยมันทำมาค้าขายแล้วขาดทุนตลอดเวลาเนี่ยเราจะกลัวไหม
อืม อืมใช่
เรากลัวครับมันมีคนถามผมเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วอเมริกา ขาดดุลการค้ารุนแรงมากทำไมแล้วดอลลาร์ทำไมมันแข็ง
อืม เออ นั่นน่ะสิ
ก็เครดิตเขาดีไงครับ
อืม
ก็เขาเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงไงครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเพื่อนเราเนี่ย
อืมอือ
บริษัทเขานะฮะร้านค้าของเขากิจการของเขาทำมาหากินแล้วมันติดลบ อ้าวแต่ตัวเพื่อนเราอ่ะมันเก่งมากเลยนะมันเป็นคนมีศักยภาพมันดู
อืม
bright มากเลยอ่ะอย่างยกยกตัวอย่างอย่างเป็นคุณหนุ่ยก็ได้สมมติว่าคุณหนุ่ยบอกว่าโอ้โห
ครับ
balance sheet คุณหนุ่ยตอนนี้แย่มากเลยงบกำไรขาดทุนตอนนี้แย่มากเลยบริษัทของคุณหนุ่ยแต่ผมมองว่าเฮ้ยคุณหนุ่ยมีศักยภาพเดี๋ยวคุณหนุ่ยก็กลับมา
<coughs> อืม อืม
ที่ผ่านมายังทำได้เลยเดี๋ยวปีหน้าก็ทำได้อีกเพราะนั้นอาจจะขอกู้หรือจะอะไรผมก็ยังให้เครดิตคุณหนุ่ยอยู่อเมริกาเป็นลักษณะแบบนี้ทุกวันนี้อยู่ด้วยศักยภาพของตัวเองเขาเลยกล้าที่จะ
ใช่ อา นี่ ผมเล่าเรื่องจริงเลยนะ
ครับ
ดิจิทัลทีวีผมเจ๊ง ผมยังกลับมาได้เลย นี่ โอ้โฮเป็นไง
อ่า ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่า
เพราะฉะนั้นดูเครดิตตรงนี้ อืม
ใช่มันดูที่ความสามารถเพราะฉะนั้นเหมือนกันอเมริกาทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้
อืม
แปลว่าถ้าเราจะดูว่าค่าเงินสกุลใครแข็งอ่ะมันต้องดูที่สองส่วนครับ ส่วนแรกก็คือทำเขาทำมาค้าขายแล้วเขาเป็นกำไรไหม ส่วนที่สองก็คือเขามีศักยภาพไหม